ข่าวดีสำหรับนักล่าชาวไทย ภาษาไทยจะเข้าสู่โลก Monster Hunter Wilds ในปี 2026 ใช่เลย Capcom ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเพิ่มภาษาไทยในเกม Monster Hunter Wilds ในรูปแบบอัปเดตภายในช่วงต้นปี 2026 ข่าวนี้มาพร้อมกับการปรากฏตัวของ Capcom บนเวทีงาน Gamescom Asia Thailand Game Show 2025 เมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยคุณเรียวโซ สึจิโมโตะโปรดิวเซอร์ของเกมได้แสดงความขอบคุณอย่างอบอุ่นแก่ชุมชนนักล่าชาวไทย กล่าวถึงความกระตือรือร้นและการสนับสนุนที่เขาได้รับทั้งโดยตรงและผ่านช่องทางต่างๆ เช่น feedback จากคานาเมะฟูจิโอกะผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ของเกมที่งานเปิดตัวในกรุงเทพเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจการอัปเดตภาษาไทยครั้งนี้ไม่ได้เพียงแค่เป็นการแปลคำภาษาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการแปลคำบรรยายอย่างละเอียดและพิถีพิถัน ซึ่งจะช่วยให้ผู้เล่นชาวไทยเข้าใจเนื้อหาและเรื่องราวของเกมได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมเป็นเรื่องที่สนุกสนานและเข้าใจง่ายขึ้นอีกมาก Monster Hunter Wilds เป็นเกมแอคชั่นล่ามอนสเตอร์ภาคใหม่ล่าสุดจาก Capcom วางจำหน่ายแล้วบนแพลตฟอร์ม PlayStation 5 Xbox Series X และ PC สำหรับผู้ที่สนใจติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม สามารถไปที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเกมได้ที่ https://www.monsterhunter.com/wilds/ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเพิ่มภาษาไทยใน Monster Hunter Wilds คุณคิดว่าจะช่วยเพิ่มผู้เล่นชาวไทยมากขึ้นไหม หรือคุณมีภาษาอื่น ๆ ที่ต้องการให้เกมรองรับอีกด้วย มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ